นาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์มอบทุนทำนุบำรุงศาสนสถานและทุนการศึกษา สาม จังหวัดชายแดนใต้พร้อมเปิดเวทีเสวนาสร้างความปรองดอง ยังคงเดินหน้าทำงานเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับนาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนนท์ประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัดค่ะและประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ล่าสุดค่ะได้มอบทุนทำนุบำรุงศาสนสถานค่ะพุทธคริสต์และอิสลามในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะจำนวน ห้าสิบเอ็ด แห่งและมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ค่ะและนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตณโรงเรียนศรีชีวันวิทยาค่ะตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะพร้อมกันนี้ค่ะยังได้เปิดเวทีเสวนาสร้างความปรองดองของคนในชาตินอกจากนี้ค่ะนาวากาศเอกพิเศษคัมภีร์ค่ะยังมีแผนที่จะสร้างศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงจำนวนสองแห่งค่ะแห่งที่หนึ่งค่ะบ้านนายวาเดียงปูเตะค่ะพระสหายแห่งสายบุรีของในหลวงรัชกาลที่เก้าตำบลปะเสยวอค่ะอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีและแห่งที่สองค่ะโรงเรียนศรีชีวันวิทยาค่ะตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะโดยยังบอกอีกด้วยล่ะค่ะว่าความปรองดองของคนในชาติค่ะเป็นหน้าที่ที่ทุกคนต้องสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นให้ได้เพราะการสร้างชาติค่ะถือว่าเป็นบุญมหาศาลที่อุทิศส่วนบุญกุศลค่ะให้แก่บรรพชนค่ะรวมถึงศาสดาของทุกศาสนาอีกด้วยค่ะ
ครับก็จุดประสงค์สำคัญไม่มีอะไรนะครับเราอยากที่จะมาช่วยส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่สร้างความปรองดองสามัคคีให้เกิดขึ้นในกับพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในครอบครัวของประเทศไทยเรานะครับก็เลย คิดกันไว้ว่าที่จะมีทุนสนับสนุนส่งเสริมศาสนสถานทั้งหลายนะครับทั้งพุทธทั้งอิสลามและคริสต์ในพื้นที่นะครับในวันนี้ก็มีการมอบทุนสนับสนุน มัสยิดอยู่ห้าสิบมัสยิดจุดสี่ สี่สิบมัสยิดนะครับแล้วก็สิบวัดด้วยกันที่จะมาสนับสนุนกิจกรรมเพื่อไปบูรณะปฏิสังขรณ์หรือทำนุบำรุงนะครับศาสนสถานนะครับรวมถึงมีการคัดเลือก เด็กๆที่เรียนดีที่ขาดแคลนทุนทรัพย์แล้วก็มอบทุนการศึกษาให้นะครับก็กิจกรรมทุกอย่างเนี่ยอย่างที่เคยเรียนไว้ว่า บริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงเองคณะปวงชนชาวไทยเองเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะเข้าไปถึงพี่น้องประชาชนทุกพื้นที่เราไปเพื่อสร้างความสุขสร้างความรู้รักสามัคคีให้เกิดขึ้นในแผ่นดินน้อมถวายเป็นแผ่นดินถวายเป็นพระกุศลนะครับแล้วก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษของพวกเราในทุกพื้นที่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับอย่างที่ผมเรียนผมผมผมอยากให้ทุกคนระลึกกันอย่างหนึ่งว่าเราคือพี่น้องกันโดยสายเลือดนะครับจะนับเป็นร้อยปีพันปีหมื่นปีอะไรต่างๆเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยเคยเกริ่นไปแล้วว่า ทางบรรพบุรุษเองเนี่ยในส่วนหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องทางปัตตานีผมก็เพิ่งทราบว่าเพราะว่าอย่างเมื่อวานไปไปเคารพสักการะที่มัสยิดกรือเซะแล้วก็มีโอกาสไปไปเคารพ สุสานนะครับของเจ้าแม่ลิมคอเนียก็เพิ่งทราบว่าลิมท่านลิมคอเซียเนี่ยห้าร้อยเกือบห้าร้อยปีที่แล้วท่านก็มาอยู่ที่ที่เราเนี่ยนะครับเข้ามาที่ปัตตานีแล้วก็ มาแต่งงานนะครับกับธิดาเจ้าเมืองคือเซะและท่านก็เข้ารีดเป็นศาสนาอิสลามท่านเป็นมีส่วนสำคัญในการสร้างมัสยิดคือเซะด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยผมมองว่าลูกหลานของเราเนี่ยจะเป็นจีนจะเป็นไทยจะเป็นหลายๆอย่างที่มาอยู่บนแผ่นนี้จะมีความเกี่ยวดองเป็นญาติกันหมดอ่ะผมมานับเนี่ยผมว่าพี่น้องอิสลามเป็นญาติผมเยอะไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเราคิดแค่ตรงนี้เองเนี่ยมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า อะไรก็ได้อะไรก็อภัยซึ่งกันและกันได้คิดไม่เหมือนกันก็อยู่กันได้นะครับมันเป็นเสน่ห์นะครับในความแตกต่างแต่อย่างเป็นเอกภาพผมเคยพูดไม่รู้กี่ครั้ง ถ้าอยากจะทาน น้ำพริกหนุ่มก็ต้องไปเชียงใหม่อยากทานส้มตำก็ไปที่นู่นอยากทานอาหารจีนดีๆก็ไปเยาวราชนะครับมาที่นี่ผมอยากเห็นเป็นเป็นเป็นเหมือนดูไบอ่ะดูไบของอาณาจักรสยามอ่ะเหมือนมันอยากมาทานเนื้อซุปเนื้ออร่อยอร่อยข้าวหมกเนื้อข้าวหมกไก่อะไรก็มาที่นี่นะครับก็คือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับจุดประสงค์สำคัญท่านจริงๆแล้ววันนี้ที่ดีใจคือเห็นภาพพี่น้อง ทั้งพระภิกษุพระเถรานุเถระแล้วก็ท่านอิหม่ามท่านบาบอที่ท่านได้กรุณาเมตตาเข้ามาช่วยเรานะครับเห็นความตั้งใจจริงของเราผมผมผมได้ได้เห็นภาพที่ประทับใจมากนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับถ้าคิดถ้าคิดว่าเราเป็นญาติกันมันก็ปลองได้กันได้อย่างที่ผมบอกว่าใครจะแฟนคลับใครแฟนคลับคนนั้นแฟนคลับคนนี้คนเข้าชมรมนี้นับถือศาสนานี้แค่นั้นถ้าบอกเป็นคนไทยพ่อแม่เดียวกันเรามีสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยที่ท่านเป็นพ่อแม่ให้เราก็จบละไม่มีอะไรเลยนะครับคิดคิดอย่าคือถ้าท่านจะคิดให้แตกต่างให้คิดเป็นเรื่องใหญ่มันก็ใหญ่แต่ถ้าคิดเป็นเรื่องเล็กๆไม่มีอะไรพี่น้องเราความคิดต่างกันนิดๆหน่อยๆเนี่ยถ้าเหมือนในครอบครัวเราอ่ะเขาไปรักคนนั้นเราอาจจะไม่ชอบเขาอยู่ๆเขาไปชอบแบบนี้ไปฟังเพลงแบบนี้ไปรักคนนั้นรักคนนี้ไปเข้าศาสนานี้ศาสนามันเรื่องของเขาอ่ะแต่เขาคือครอบครัวเราเพราะฉะนั้นไอ้ความแตกต่างอย่าไปคิดว่าคือการแตกแยกเอาให้คิดเถอะดูให้ดีๆคือเสน่ห์นะครับเป็นเสน่ห์ที่จะสร้างความหลากหลายและสร้างเอกภาพให้เกิดขึ้นในบ้านเรานะครับมาแน่นอนเลยตอนนี้ก็จะมาอีกเรื่อยๆแล้วอย่างเมื่อวานที่เรามีโอกาสเข้าไป ไปเยี่ยมครอบครัวของลุงวาเดงนะครับก็ไปกราบคุณป้าแล้วก็พบลูกๆหลานๆของท่านลุงวาเดงนี่เป็นพระสหายสายบุรีของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็ได้มีโอกาสไปพบกับท่านแล้วเราก็คิดว่าจะตั้งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงหน้าบ้านบ้านพระสหายสายบุรีหนึ่งที่แล้วและอาจจะมีศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงที่นี่โดยการสนับสนุนของบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงนะครับแล้วกิจกรรมต่างๆวันนี้พบกับ ผู้นำหลายๆฝ่ายทั้งผู้นำโรงเรียนนะครับในพื้นที่สามจังหวัดห้าจังหวัดเนี่ยผมบอกเราเข้ามาช่วยกันนะครับก็คิดว่ามาเรื่อยๆนะคราวหน้าคงมาอีกคงต้องมาแจกอุปกรณ์การศึกษาให้เด็กๆลูกหลานเราตอนนี้เราเน้นไปถึงลูกหลานเป็นหลักนะครับมาให้อย่างที่ผมเรียนว่าเดี๋ยวพวกเราก็คงอยู่ได้ไม่นานแต่ตอนนี้ประเทศนี้จะเป็นของพวกเราทั้งสิ้นเขาคือลูกหลานเราทั้งหมดนะครับ